สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันดึกนิดนึง <laughs> โอ้ยเนาะ บอกตัวเองว่าจะต้องขยันไลฟ์ใช่ไหม ก็เลยต้องมาพบกันดึกนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้ให้เพื่อนๆดู ตอนนี้คือสุดยอดเลยชีวิต อันนี้เป็นห้องออกกำลังกายนะคะ เป็นห้องออกกำลังกาย ก็มีเก้าอี้นั่งชิลๆ วันนี้ฝนตกไปแล้ว แต่ว่าตรงจุดที่อยู่ไม่ตกเราก็มีลมเย็นๆ มีลมเย็นๆเบาๆ ทำให้แบบรู้สึกดีนะคะทุกคน มีความสุขนะคะ เพิ่งว่างด้วย <laughs> เพิ่งว่างด้วย เพิ่งว่างด้วยก็เลยมาไลฟ์สักหน่อย เพราะว่าบอกตัวเองกับตัวเองนะว่าเพจ Apple พารวยเนี่ยจะต้องมาไลฟ์ทุกวันใช่ไหมทุกคน เพจ Apple พารวยเนี่ยจะต้องมาไลฟ์ทุกวันมาไลฟ์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้มุมมองแง่คิด มารู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตเรา แล้วก็มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุข ถ้าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราไม่มีความสุขนั่นมันผิดทางนะทุกคนต้องรีบเปลี่ยนด่วนๆเลยนะคะ เปลี่ยนพลังงานด่วนๆเลยนะคะ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรอยู่ก็ตามนะ ไม่ว่าจะทำงานจะใช้ชีวิตจะอยู่ในครอบครัวหรือว่ามีชีวิตที่ต้องไปเจอผู้คนเนาะต้องออกไปใช้ชีวิตที่ต้องเจอผู้คนนะคะทำงานนะสังคมการทำงานเนี่ยเลยนะทุกคน เราก็จะต้องไปเจอความหลากหลายในใช่ไหมคะในแต่ละวันเนี่ยเราก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นว่าผู้คนที่เราพบเจอจะเป็นอย่างไร ดังนั้น วันนี้ Apple อยากจะ confirm นะคะว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรอยู่ สิ่งที่เพื่อนๆต้องถามตัวเองก็คือ ความสุขของเพื่อนๆคืออะไรนะคะ ความสุขจริงๆเลยอะเราความสุขของเราคืออะไรแล้วเราอยากจะทำงานแบบไหน เราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน เราต้องมีคำตอบ การที่เรามีคำตอบ หมายถึงว่าเรามีเป้าหมาย โอ้ทุกคนสุดยอดเลยลม ถ่ายทอดสดนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นชีวิตจริงๆของเราเนาะว่า ตอนนี้คือแบบมีชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวายทุกคนมีใครชอบชีวิตแบบนี้ไหม มีเพื่อนๆคนไหนที่ชอบชีวิตแบบ สงบสุขแบบว่าไม่ต้องพูดกับใครก็ได้นะทุกคนคือ มีเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบว่าอยู่คนเดียวไหมพิมพ์มาบอกหน่อย มีเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอยู่คนเดียวก็เนี้ยมีหนังสือหนึ่งเล่มแล้วก็มีเครื่องดื่ม น้ำเปล่ากาแฟน้ำผลไม้อะไรแล้วแต่เลยนะคะ แบบนี้ทุกคน แล้วก็ สถานที่ที่อยู่ของเราเนี่ยดี มากๆคือ คำว่าดีในที่นี้คือสงบสุข แล้วก็อยู่กับธรรมชาติทุกคน ให้เพื่อนๆดูข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยอยู่กับต้นมงต้นไม้ โอ้สุดยอดทุกคน แอปเปิลเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังแบบว่า วุ่นวายกับชีวิตนะคะ นั่นเป็นเพราะท่านยังไม่รู้ศาสตร์ของการ คิดเช่นไรเป็นเช่นนั้น หากวันนี้เพื่อนๆกำลังแบบ วุ่นวายมีปัญหารู้สึกเป็นทุกข์รู้สึก ออกไปเจอผู้คนแล้วเป็นทุกข์ออกไปเจอผู้คนแล้วไม่มีความสุข ใช้ชีวิตในสังคมแบบไม่มีความสุข นั่นเป็นเพราะเพื่อนๆไม่ได้ ถามตัวเอง ว่าความสุขเพื่อนๆคืออะไร แอปเปิลขอใช้คำว่าคุณแล้วกันนะคะ จะได้แบบ เหมือนกำลังนั่งคุยกับเพื่อนใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกำลังได้นั่งคุยกับเพื่อนใครสักคน คนที่มีชีวิตที่มีความสุขอยู่แล้วเปิดข้ามผ่านไปเลยนะคะเพจ Apple พารวยของเรามาให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหา เพื่อนๆที่มีความทุกข์ เพื่อนๆที่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ที่สำคัญคือ เพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไร ดังนั้น วันนี้ Apple ขอ ใช้สรรพนามคำสรรพนามแทน เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ว่าคุณเนาะคุณเพราะว่า ถ้าท่านฟัง Apple มาถึงจุดเนี้ย ท่านก็น่าจะ อยากรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้แล้วนะคะคือมีชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวายเนาะ แน่นอนนะคะ หากเรายังต้องไปทำงานไปเจอผู้คนนะคะที่หลากหลาย มันจะต้องมีความวุ่นวายเกิดขึ้นวุ่นวายใจของเรานี่แหละเราไม่ได้ไปว่าคนอื่นนะคะ Apple พยายามใช้คำว่าเราเราเนี่ยเพื่อเป็นการพูดถึงตัวเองคุยกับตัวเองนะคะเพื่อนๆ เป็นการคุยกับตัวเองเนาะ ตอนนี้6 นาทีนะคะทุกคนก็พูดไปเรื่อยๆเนาะพูดให้เพื่อนๆฟังก่อนนอน คุณกำลังเครียดกับงานอยู่ไหมคนกำลัง เครียดกับธุรกิจอยู่ไหม คุณกำลังเป็นทุกข์กับบางเรื่องอยู่ไหม หากคุณเป็นแบบที่ Apple พูดมาทั้งหมดนะคะ ให้คุณหยุด ให้คุณหยุด ไปหาที่สงบสงบ แล้วก็ ถ้า มีสถานที่ที่เราชอบที่สามารถทอดสายตาออกไปได้ก็ทอดสายตาไป ยิ้ม คิดถึงความสุข แต่ถ้าเรายังอยู่ในสถานที่ที่เราไม่สามารถที่จะไปสถานที่ที่เราอยากจะไปได้ให้เราหลับตาทำสมาธิ ทำสมาธิ คิดว่าเพื่อนๆต้องการอะไร คิดว่าเพื่อนๆต้องการอะไร เพื่อนๆอยากจะให้เป็นแบบไหนใช้พลังความคิดยิ้มนะทุกคน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเจอ คนที่ ไม่น่ารักใช่ไหม เราไปเจอคนไม่น่ารักแล้วเรามีอารมณ์หงุดหงิดเรารู้สึกโกรธเรารู้สึกโมโห นั่นหมายถึงเราเอาตัวเองไปอยู่ใน vibration เดียวกับเขาก็คืออยู่ในระดับอยู่ในโฟเดียวกับเขาอยู่ใน พลังงานเดียวกับเขา นั่นหมายถึงเรากำลังเอาตัวเองไปอยู่ในพลังงานเดียวกับเขาโฟเดียวกับเขา ถ้าคุณสนทนากับคนนี้ใช่ไหมคุณสนทนากับคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่า คุณเป็นทุกข์คุณรู้สึกคุณหงุดหงิดคุณรู้สึก ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกมาคุณก็รู้สึกคุณเป็นทุกข์ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังไปอยู่ในโฟเดียวกับเขา แอปเปิลตื่นรู้ถึงขั้นนี้แล้วนะทุกคน คือแบบ พอเรารู้เรื่องนี้เรารู้ความลับอันนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้เรามีชีวิตที่สงบสุขเราไม่วุ่นวายกับใครเรายิ่งแบบ รักษาโฟของเราได้ดีมากอะพลังงานเรารักษาดีมากตอนนี้คือแบบ ทำให้ได้รู้เลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปสนทนากับใครหรือในสังคมที่ทำงานนะทุกคน มีใครพูดให้เรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกให้เราหงุดหงิด มีใครมาพูดให้เราโกรธ นั่นเป็นปัญหาของเขา เรามีหน้าที่ยิ้ม ถ้ายิ้มไม่ได้ให้หลับตานะทุกคน ถ้ายิ้มไม่ได้ให้หลับตาอันนี้จำเป็นมากเพราะ การหลับตาแล้วก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยปรับพลังงานตัวเองเป็น รู้สึกดีคิดถึงสิ่งดีๆขึ้นมา จำเป็นมาก ทำสมาธินั่นแหละ ทำสมาธิหลับตาไปเลยทุกคนถ้าสมมุติว่าเขากำลังพูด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 อยู่ใช่ไหม แล้วเรารู้สึก ยิ่งพูดเรายิ่งปวดหัวให้เราหลับตา หลับตาแล้วเราก็คิดถึงสิ่งดีๆที่เราปรารถนา คิดถึง มันจะต้องดีนะเรื่องนี้จะต้องผ่านไปด้วยดี ไม่เป็นไรนะ คนที่กำลังบ่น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 คนที่กำลังพูดถึงปัญหาปัญหาปัญหานั่นมันเขานั่นมันเขา แต่เรา ไม่เป็นปัญหาเลยเรายิ้มเลย ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เพราะเรา ต้อง ฝึกตนอยู่เสมอ ฝึกให้เราเนี่ย รักษาโฟที่ดีรักษา ความรู้สึกที่ดี ให้เรามีความคิดที่จะไปต่อความคิดที่ดีคือความคิดไปต่อนะคะทุกคน มอง มองคนคนนั้นให้เป็นประสบการณ์ที่ดีหรือว่ามองเรื่องเรื่องนั้นให้เป็นประสบการณ์ที่ดี สมมุติว่าเรากำลังมีปัญหากับงานใช่ไหมมีปัญหากับงานงานหนึ่งแล้วมีคนมาเหมือนมาบีฟงานเราอะมาบีฟงานเราว่า อันนั้นไม่ได้นะ อันนี้ต้องทำไม่ได้แล้วก็บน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 นั่นคือเขาทุกคนเราอย่าไปรับนะทุกคน ถ้าเรารับเราไปอยู่ในโฟเดียวกับเขาเนี่ย เราจะไม่สามารถมีไอเดียมาแก้ปัญหาได้ ที่แอปเปิลให้เพื่อนๆหลับตาแล้วฟังเขาแบบว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ยหลับตาใช่ไหมเราจะมองให้เป็นเรื่องที่ดีได้อย่างไร เราจะได้ไอเดียตามมาด้วยนะทุกคน เราจะได้ไอเดียแก้ปัญหางานนั้นได้ แล้วก็มีไอเดียที่จะทำสิ่งใหม่ทุกคนมันเป็นอย่างนี้นะคะ คือที่แอปเปิลเปิดหัวมาให้เพื่อนๆถามตัวเองใช่ไหมว่า ความสุขของเพื่อนๆคืออะไร ถ้าความสุขของเพื่อนๆคือแบบแอปเปิลนะมีชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวายกับใครเนี่ยหากในตอนนี้คุณกำลังทำงานอยู่ในสังคมที่แบบว่า เพื่อนร่วมงานเอาตรงๆเลยเพื่อนร่วมงานมีปัญหาเอาอีกแล้วมันมีปัญหาบ่นอีกแล้วเพื่อนร่วมงานชอบบ่นนะคะเพื่อนร่วมงานชอบบ่นแล้วคุณก็ไม่ชอบบรรยากาศแบบนั้น ซึ่ง คุณไม่สามารถไปเปลี่ยนเขาได้นะ Apple ขอบอกนะ <laughs> คุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเขาได้นะทุกคนแต่เราเปลี่ยนตัวเองได้ เราเปลี่ยนตัวเองได้ ด้วยการตั้งคำถามว่า เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากทำงานแบบไหน เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากทำงานแบบไหน เราไปดูนะคะ ดูจนเราอินอะดูไอดอลของเราอะทุกคนดูจนเราอินนะคะ คิดถึงทุกวันทุกวันทุกวัน อะไรเกิดขึ้น จักรวาลส่งผู้คนที่เราไม่รู้จักเข้ามา จักรวาลส่งโอกาสเข้ามา จักรวาลส่งสถานการณ์เข้ามา อันนี้คือเรื่องจริง 100% เราฝึกสติ คิดดี พูดดี แล้วก็ทำดีกับตัวเองและผู้อื่นไว้ใช่ไหมคะ หากมันมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่เป็นไรเลยทุกคน เพราะโฟที่เราพลังงานของเราคือเราคิดดี เราพูดดีเราทำดีมาโดยตลอดใช่ไหมแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งมันมีปัญหา มันผิดพลาด จักรวาลจะส่งผู้คนส่งสถานการณ์ ส่งโอกาสมาให้แบบเหลือเชื่อทุกคน แอปเปิลเลยขอมาพูดเรื่องนี้ในเพจแอปเปิลพารวย เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังหลงทางนะคะ ที่กำลังไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแล้วเราเป็นทุกข์ นั่นมันผิดทาง ถ้าถูกทางเพื่อนๆจะต้องมีความสุข ความสุขเกิดจากอะไร ความสุขเกิดจากการทำในสิ่งที่ถูกต้องกับตัวเอง ถ้าในอดีตเราเงินไม่พอใช้ เราใช้บัตรเครดิตรูดกระหน่ำซัมเมอร์เซล เราช้อปปิ้งแหลก นั่นคือเราทำผิดต่อตัวเอง พูดตรงๆเลย แต่ถ้าเราทำถูกคือเราจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์แบบไม่เป็นทุกข์ มีการตื่นรู้แบบไม่เงินแทบไม่มีความหมายเลย สิ่งที่มีความหมายจริงๆก็คือ อาหารที่พอเพียง การอิ่มท้อง การกินอิ่ม การนอนหลับ แค่นั้น ทุกคน หากเพื่อนๆกำลังโปรแกรมจิตตัวเองว่าเพื่อนๆจะต้องซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ ซื้อของแบรนด์เนมใส่ ช้อปปิ้งเสื้อผ้าแพงๆ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม สุดท้ายแล้วเงินใช้จ่ายออกไป แล้วเงินลดลง เพื่อนๆกลับมาเป็นทุกข์ อันนั้นคือเพื่อนๆกำลังทำผิดต่อตัวเอง ต้องขอบคุณอาจารย์โจนจันไดนะคะทุกคน ตอนนี้แอปเปิลศรัทธาอาจารย์โจนจันได อาจารย์โจนจันไดเป็นอาจารย์ที่แอปเปิลเคารพศรัทธาท่านหนึ่ง ทำให้แอปเปิลได้ค้นพบว่าถ้าเราไปใช้ชีวิตแบบอาจารย์โจนจันได เงินแทบจะไม่จำเป็นเลย แล้วลาภยศตำแหน่งก็ไม่มีความหมาย คือเหมือนเรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนรุ่นสมัยโบราณ สมัยที่แบบว่าอยู่กับธรรมชาติ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา มีบ่อปลา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีความอุดมสมบูรณ์ มีการร้องรำทำเพลงสนุกสนานในชุมชน มีความสุขความเบิกบาน มีเสียงเพลง มีดนตรี ใครอยากจะพูดอะไรตลกก็พูด ใครอยากจะพูดสนุกสนานอะไรก็พูด มีแต่สังคมของความเบิกบาน ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่มีความขัดแย้ง มีแต่สนุกสนาน ภาษาบ้านข่อยก็คือเว้าหัวนัวหัวม่วนแหมพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนแหม เออ นั่นล่ะภาษาบ้านข่อย มันทำให้เราได้เห็นแล้วในโลกออนไลน์ แอปเปิลต้องขอบคุณ Facebook ขอบคุณโลกออนไลน์ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ว่าคุณจะยศตำแหน่งอะไร ไม่เกี่ยว เพราะตราบใดที่เราอยู่ในพื้นที่ของเราแบบสงบสุข เราไม่ต้องไปติดต่องาน เราไม่ต้องไปอวดบารมี เราไม่ต้องไปบอกว่าเรายศตำแหน่งอะไร มันคือทุกชีวิตเหมือนกันหมด สิ่งสำคัญคือจิตใจ สิ่งสำคัญคือความเมตตา ทุกคนลองนึกดูนะ ว่าถ้าหากชีวิตของเราไม่มีอะไรเลย ตื่นเช้ามาหุงหาอาหาร ทำการเพาะปลูก ปรุงอาหารกินให้อิ่มท้อง พูดคุยสนุกสนานกับเพื่อนฝูง นอนหลับฝันดี ตื่นมาวนอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตมันจะเป็นสุนทรียภาพขนาดไหน เพื่อนๆลองคิดดู เท่าเทียมกันหมด มีแต่ความสนุกสนาน มีแต่ความอิ่มท้อง ไม่มีความขาดแคลน ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน ทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวาย มันมีตัวอย่างให้เราเห็นในโลกออนไลน์ โดย Apple ไปศึกษาจากอาจารย์โจนจันได เพราะอาจารย์โจนจันไดเป็นคนบ้านเดียวกับ Apple เรา Apple รู้สึกทึ่ง รู้สึกทึ่งว่าโห ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบคนแนวคิดแบบเรา ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะมารู้จักอาจารย์โจนจันไดเนี่ย เราไม่รู้ไงทุกคน เราไม่เห็นภาพ เราไม่เห็นภาพว่าบุคคลที่เราอยากจะเป็นมีชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ย จน Apple มาดูอาจารย์โจนจันได จนทุกวันนี้ตัวเองมีชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวายเหมือนอาจารย์โจนจันไดแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปแบบว่าอยู่กับการทำการเกษตร แต่ตอนนี้ เชื่อเถอะว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตแบบไหน แล้วเพื่อนๆไปดูไอดอลแบบที่ Apple ไปดูอาจารย์โจนจันได รูปแบบชีวิตที่เราได้มาจะเหมือนกันจะคล้ายคลึงกันเลย คือไม่วุ่นวาย ไม่มียศไม่มีตำแหน่งนะคะทำในสิ่งที่ดีกับตัวเองก็คือ พอเรามีชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวาย ตื่นมาทุกเช้าเราก็จะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอย่างเงี้ยแบบเนี้ยทุกคนแบบที่ Apple ให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยอากาศดีลมถ่ายเท ไม่ต้องมีใครมานินทาคนนั้นคนนี้ให้เราฟังไม่ต้องมีคนไม่ต้องมาเจอคนที่มีแต่ปัญหา ไม่ต้องมาเจอคนที่ขี้บ่นไม่ต้องมาเจอคนที่เขายังแบบบ่นปัญหาอะไรเงี้ยเนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่ Apple โฟกัสจดจ่อคือชีวิตที่สงบสุขไม่วุ่นวายได้เกิดขึ้นแล้ว เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีหน้ามีตาในสังคม อยากจะใช้ชีวิตที่ไปทำงานนะคะ มีเงินเดือนสูงๆ เพื่อนๆก็เขียนออกมา แล้วเพื่อนๆก็จะได้ เพราะอะไร เพราะถ้าเราอยากจะทำงานในสังคม เราอยากจะมีหน้ามีตา เราอยากจะมีเงินเดือนสูงๆ เราก็จะเกิดการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยได้สิ่งนั้นมาจักรวาลก็จะส่งสถานการณ์ส่งผู้คนส่งโอกาสมาให้เพื่อนๆได้งานที่ต้องไปออกไปเจอสังคม งานที่จะต้องไปพบปะผู้คนงานเงินเดือนสูงๆใช่ไหมถ้าเพื่อนๆอยากมีชีวิตแบบนั้นนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากมีชีวิตแบบ Apple อะ Apple ก็ไม่รู้ว่าจักรวาลจะส่งอะไรมา แต่ตอนนี้มันได้แล้วไงทุกคนเลยสามารถที่จะมาไลฟ์สดบอกเพื่อนๆได้ว่า หากเพื่อนๆกำลังเป็นทุกข์หากคุณกำลังเป็นทุกข์หรือมีปัญหาอยู่ หลับตาลงแล้วตั้งคำถามกับตัวเอง ว่า คุณต้องการอะไรคุณอยากมีชีวิตแบบไหนเขียนออกมา เขียนออกมาเลย แล้วเข้าไปดูบุคคลต้นแบบของคุณดูทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วคุณจะได้ชีวิตแบบที่คุณปรารถนา Apple เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี หากใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ เราจะเป็นพลังงานดีให้แก่กัน เราจะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะแปลความหมายให้เป็นความหมายที่ดีได้ด้วยความคิดนะคะทุกคน ความคิดคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเรา จงคิดให้คุณมีความสุข ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>